วิ่ง5 ล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
วิ่ง5 ล้านเปอร์เซ็นต์
เออว่าสั่นนี่เจ๊แพรเราให้แล้วเอาบอกไปมาลึกๆนี่ครับ
เจ๊แพ เจ๊แพรขอเด็ดสุดๆของเจ๊แพรหน่อยเด็ดสุดของเจ๊แพรตัวไหน
เด็ดสุดเด็ดสุด เด็ดสุด
ตัวใดเด็ดสุดตัวใด
เด็ดสุดเด็ดสุดของเจ๊แพรเลย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
เส้นนี่คนรอทั้งประเทศเลย
เจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นครับเลขเขาจักงวดเหรอผมก็จำบ่ได้
สามงวด
สามงวดแล้ว เบิ่งที่หลังบ่ธรรมดา เจ๊แพรสามงวดแล้ว
เจ๊แพรสามงวดเป็นโอกาส
งวดแรก
ดีที่ช่องผมได้มาตามเล่าเนาะ
งวดแรก09
เอายังครับ
งวดแรก09จ้ะ
อ๋อ
งวดที่สอง52
อ๋อ
งวดที่สาม06 นี่ละงวดที่สี่
อืม งวดนี้งวดที่สี่
ยังบ่ทันเผย
เป็นเลขคำนวณหรือเป็นเลขฝัน
บ่ฮู้เพิ่นบอกให้มาแบบนั้นจ้ะ
อืม
เพิ่นมาให้ซื้อพร้อมเพิ่นให้บอกแต่ FC
ก็เป็นเลขสายบุญเหมือนกันใช่ไหมครับ
สายบุญ
แสดงว่าได้จากหมองอื่น
จ้า
อ๋อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเจแพรครับผม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ก็
สวัสดี
หลายช่องก็ตามไปหลายงวดแล้ว
จ้า
หลายๆช่องก็ห้าจะมาตามนะครับกำลังเห็นตัวจริง เสือน้ำโศกเลยเมื่อนั้นเห็นเสือตัวนี้ป่ะเสือ หรือคนละตัว
คนละตัว
อ๋อ
มันนั่นก็สีเหลือง
แม่นเหรอ
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเจ๊แพรเข้ามาห้าแล้วเนาะ
สี่งวด
สี่งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่ห้า
สี่
งวดที่สี่
งวดที่สี่
จ้า
อ๋องวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ
จ้า
อ่ะติดตามว่าเจ๊แพรงวดแรกมีตัวไหนที่เข้าครับ
วิ่ง9 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ออก09
ครับ
งวดที่สองวิ่ง5 ล้านเปอร์เซ็นต์ออก52
อืม
งวดที่สาม0 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ออก06งวดนี้5 ล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้
งวดนี้
5 ล้านเปอร์เซ็นต์
งวดวันที่หนึ่งนี่บ่เจ๊แพร
จ้า5 ล้านเปอร์เซ็นต์
สิออกตัวไหน
มักมีหาหาหกกันละจ้า56กับ50
มาหาหก
จ้า
เพราะมือนั่นก็บอกแล้วเนาะ
จ้าร้องตัวร้องกับบอกไปแล้ว
ตัวร่องตัวใดเนาะเจ๊แพร
มี05 53 55 03จ้า
อืม
มี05 55
53
53
03
03 09นั่นบอก
เออเออ09นับตัวหนึ่งเนาะมาได้
09
แต่ถ้า
ถ้าเน้นก็คือ56กับ05นี่ล่ะ05
เน้นๆกับ56กับ05
จ้า
ถ้าตัวเน้นสองตัวเจ๊เพนี่คือหนักๆเลย
จ้า
เนาะก็คือ 50
มักมัก
กับ 56
จ้า
อืม
มักคิดแล้วว่า56มันสิเป็นหันหัวบ่นั่นล่ะเพราะว่า นอกกล้วยมันออกบักวันมาหันมันออกสองนอกะตี92วันนี้มันออกหานอแม่
ห้านอ
อ๋อหน่อไม้
มาอีนอกกล้วยนอกกล้วย
นอกกล้วย
อ๋อหน่อกล้วย
นอกกล้วยอะ
นอกกล้วยน้ำโชคตัวนี้
นอกกล้วยตานี้แม่
อ๋อจ้ะ
อ่า
เพิ่นก็เลย คนนั้นเพิ่นเลยบอกว่า มันสิบ่เป็น 595 บ่ว่านะ อันนี้เอ้า มันของฉันมันคือ 56 ซั่นเด้
เพราะว่าเจ๊แพรน่ะ บอกมา 56
จ้า
แต่ว่าไปดูที่หน่อกล้วยมันออกมา 5
9
59 คิดว่ามัน
595
กล้วยเป็น 9
จ้า
ต้นกล้วยน่ะเป็น 9 ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันจะมา 59 ด้วยไหม
จ้า
เผื่อใครฟังอยู่ ใครดูอยู่
จ้า
จะเอาไปกัน 59 ด้วยก็ได้นะเพราะเลข
แม่น
6 กับเลข 9 มักส่วนหลายๆ คนก็บอกว่า
แม่น ถูกต้อง
ตัวเดียวกันว่าซั่นเนาะ
จ้า
ก็มีฝันมีอะไรไหม หรือว่าไปดูแต่หน่อกล้วยมา
ฝันก็ฝันเห็นแต่คนตาย ฝันเห็นแต่คนตาย แต่ว่า
สงสัยเก่าเนาะ
มันสิฝันมื้อออกแหม ถึงงวดว่าหั่นน่ะ งวดว่าหั่นน่ะฝันว่าศูนย์อย่างแฮงเลย มั่นใจคือ 06 เลย
งวดนั้นน่ะ
จ้า
งวดนั้นฝันได้ศูนย์
ศูนย์แฮง
ศูนย์มาแรง
เลยตี 06 เลย
เลยตี 06
จ้า มันก็มาเข้ากับเลขหลัก ไอ้เลขล้านเปอร์เซ็นต์มาแหม มันก็มาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
วันนี้มันมา 5 ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันสิ 59 สิ 56 กันเลยเนี่ย
แค่นี้ ก็คือถ้ากลับก็กลับได้เนาะ
จ้า
59 56
5 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ที่ห้าที่เจ๊แพรชอบคือห้าอะไรครับ
56 กับ 59 นี่ละ มันสงสัยอยู่เนี่ย
ใช่
มันสงสัย ต้องรอมื้อ
ต้องรอ ต้องรอ
ต้องรอมื้อเลขออก สิฝันบ่ มันสิฝันอีกบ่ สันนิฝันแบบนี้ล่ะ เพิ่นสิมักให้จังซี่ล่ะ
อาจจะมีเกณฑ์ อาจจะมีเกณฑ์ 59 56
วิ่ง 5 ล้าน
แต่ที่ชอบที่สุดก็คือ 56 ไปแล้วแหละ
จ้า 56
ตั้งแต่ชอบเราตอนแรก
จ้า
ตอนนี้โรงพิมพ์เราก็กำลังพิมพ์
เน้นให้
นะครับ
เติมกับที่ 59 เนาะ
สามตัวมีตัวใดแน่ ลืม
สามตัวนี่มี 562
สามตัวนี่
903
562 แล้วก็
562 ไอ้ 562 ก็ไป 903 นะจ๊ะ
562 กับ 903
จ้ะ มีสองตัว
อันแล้วสองตัว สามตัว สองตัว
จ้ะ
ทุกคนก็รอคอยแล้วนะครับ ทุกคนรอคอยแล้ว คนเขียนก็ซักซ่าอึดอัดนะครับ มื้อนี้
บ่เขียนแล้วก็ได้ มันยังบ่ถึง 10 นาทีก็เลย
ฮะ เว้ย
เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ก็ว่าเจ้าก็ได้
เลขวิ่ง
วิ่ง
เลขวิ่ง
5 ล้านเปอร์เซ็นต์
มืดมักแต่คำนี้ละ 5 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ จังใดก็มาเนาะ เลขวิ่งของเจ๊แพรนี่บ่เคยผิดจักเทื่อ แม่นบ่เคยพลาดเลย
แต่ว่าเขาสิจับให้ได้ซั่นล่ะ เลขวิ่งน่ะมันมาตลอด
เลขวิ่งจังใดก็มาแล้ว
จ้ะ
ครับ แต่เจ๊แพรจับให้ก็คือ
นี่แหละ วันนี้เขาบนล่างเฮ็ดจัง
เขาบนล่างเลย
งวดนี้อยากให้เขาบนเราก็ล่างเนาะ
อยากให้เขาบนล่างพุ่นล่ะ
เอาแบบเขาสามตัวเลยก็ได้เนาะ ว่านะ
นี่นะครับเด้อ
สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ สามตัว 5 6 2 562 แล้วก็
6
903 นะครับ 903 เนาะนะครับ หลักตัวที่วิ่งสุดๆ ก็คือวิ่งไปวิ่งมาวิ่งแล้วไม่หยุดไม่หย่อนก็คือตัว 5 ตัวเดียวนะครับ ตัว 5 ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ 2 ตัวนะครับ ที่เจ๊แพรคัดมาให้ก็คือ 03 09 50 แล้วก็ 05 นะครับ แล้วก็ 55 แล้วก็ 65 เนาะนะครับ ตัวเน้นๆ คัดเน้นๆ นะครับ ตัวเน้นๆ คัดเน้นๆ ก็อยู่ที่ 05 กับ 56 05 กับ 56 แล้วอย่าลืมเด้อ อย่าลืมตัวกลับ กลับหัว อย่าลืมตัวกลับหัว 59 อย่าลืมตัวกลับหัว 59 นะพี่น้อง อย่าลืม เจ๊แพรบอกว่า เห็นแล้วหน่อกล้วย กล้วยตานีที่บ้านออกมาห้าหน่อ ออกมาห้าหน่อ พอบวกกับต้นกล้วยเก้า ตีเป็นเก้าเนาะโอ้ย
จ้ะ
มันสิมา เอ้า เบิ่งเผื่อกันไว้ แต่ว่าเลขนี้
นะครับ เจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ตัวจริงเสียงจริงเด้เนาะนี่เนาะ
บ่แม่นตัวปลอมครับ ลองหยิกเบิ่ง
ตัวจริงบ่ ขอเสียงแน่
ตัวจริงจ้า ตัวจริง
ครับ
ตัวจริงจ้า รับประกัน
จริงเสียงจริง
นะครับ รับประกันตัวจริงนะคะ เจ๊แพรจ้า
ขอบคุณเจ๊แพรหลายเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เจ๊แพรนะครับ ที่มาแบ่งปัน
ขอบคุณหลายครับผม
เจ๊แพรนะครับ วันนี้เนาะ ถือว่าหลายๆ
แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ